สวัสดีค่ะ
น้องพีอ่ะน้องพีสวัสดีไหมลูก
สวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะแกว่งมือตามพี่ธีร์นะครับ
ดีครั
โอ้ขอโทษครับ
บจำกันได้หรือเปล่าสวัสดี อ๋อเหรอพี่น้อง
เป็นพี่น้องกันเขาบอกเราเป็น
เป็นพี่น้องกันอ๋อ
แต่เราต้องใช่ครับแต่ว่าหนูต้องนั่งให้เรียบร้อยนะลูก
<laughs> มากๆพี่ธีร์
โอ้
น้องพีร์ <laughs> แย่ อันนี้
สไปเดอร์แมน
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยนี่นี่กลายร่างแล้ว จ้า จ้า จ้า
เอางี้งี้อ่ะ
แล้วไปแล้วมีนะ
อ่ะลิปไมค์
<laughs>
มีก็มีครับ
เอ้ย เดี๋ยวนะ
คิดก่อนคิดก่อน
โอ้แต่ว่าการถ่ายทำสนุกสนาน
สนุกสนานแล้วก็วุ่นวายอย่างนี้
สนุกครับสนุก
อ๋อ
ไดโนเสาร์
ไม่เกี่ยวกันกันเลย
ไดโนเสาร์เหรอ
พี่มานั่งตักเขาไหม
ซอสหอยนางรม
อ่า
ได้น้องพีช่วยแบบใจเย็นๆลูกใจเย็นๆอ๋อพอแล้วพอแล้วเนาะ
โอ้ย
โอ๊ยตายละ
โอเคลูก
<laughs> ใส่ โอเค นี่เย็นไหมเย็นไหม <laughs> หอมไหมครับ ยิ้มไปด้วยเออ โอเค โอเค มาฮะเราถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเนี่ย
นี่เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้รวดเร็วมาก
มาครับ
ใช่รวดเร็วมากเป็นเมนูที่ทำง่ายดีต่อสุขภาพแล้วก็อร่อย
เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟครับ ได้เลย